สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับก็จากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการปลูกผักในขวดนะครับที่ผมทำคลิปออกไปนะครับก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาว่าสามารถที่จะปลูกผักอย่างอื่นได้ไหมนะครับนอกจากต้นหอมนะครับตอนนั้นคือผมผมปลูกต้นหอมเนาะอ่าทีนี้เนี่ยผมก็เลยลองปลูกผักอื่นๆเนี่ยว่ามันปลูกอะไรบ้างนะครับปลูกอะไรได้บ้างนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันปลูกได้เกือบทุกชนิดนั่นแหละครับผมที่เป็นผักที่เป็นเขาเรียกอะไรพืชล้มลุกเนาะก็คือ เอ่อปลูกแล้วก็ตัดกินอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยสามารถปลูกไว้ที่คอนโดหรือว่าไว้ที่บ้านพักนะครับโดยที่มันไม่เลอะไม่อะไรนะครับเราไม่ต้องไปรดน้ำให้มันเลอะนะครับเราก็เติมน้ำแบบนี้นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูผักกันก่อนนะว่าผมปลูกอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมเอ่อเริ่มจากด้านขวาเลยแล้วกันนะครับด้านขวาตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นผักสลัดนะครับตรงนี้เป็นสลัดนะจริงๆมันมีอยู่หลายต้นอยู่แต่ผมไม่มีขวดนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะแยกปลูกเพิ่มนะครับตรงนี้เนี่ยสลัดเพิ่งลงนะครับอันนี้นะครับสลัดนะครับ มีอยู่หนึ่งต้นนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นคะน้าใบหยิกนะครับผมคะน้าใบหยิกเนาะแคลนั่นเองนะครับผักแคลที่ เขาบอกว่าสรรพคุณมันดีนะครับผมอันนี้ผมก็เลยลองปลูกเนาะก็ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังดีเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้ถังใหญ่ๆแบบเนี้ยหรือว่าขวดใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจะดีมากนะครับเพราะว่าผักแคลเนี่ยส่วนใหญ่เราปลูกแล้วเราจะกินนานนะครับเราจะเลาะเอาเฉพาะตัว ใบมันไปกินนะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้รดรดน้ำไว้อะไรเงี้ยนะครับอย่างแบบนี้ก็เติมน้ำไว้นะครับผมอันนี้ก็คือผักแคลนะครับก็หลายต้นอยู่นะครับแต่ผมเอาขึ้นมาหนึ่งต้นนะครับอันนี้คือต้นที่มันพอจะดูได้นะครับสวยๆนะครับอีกต้นหลายๆต้นก็กำลังลงนะครับกำลังลงนะครับอันนี้ก็คือต้นที่มันเพาะก่อนนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นสาระแหน่นะครับสาระแหน่อันนี้ปลูกง่ายเลยนะครับปักปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเลยนะฮะ อันนี้ก็ปลูกได้เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับก็สาระแหน่ก็โอเคสวยงามเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับถ้าปลูกสัก เอ่อสามสี่ต้นเนี่ยรับรองว่า เอาไว้ทำกับข้าวเนี่ยได้สบายๆนะครับไม่ต้องไปปลูกเยอะนะครับแบบนี้เลยนะครับสักสี่ห้ากระป๋องจบเลยนะครับผมต่อมาอ่าต่อมาผักตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะ <laughs> จริงๆอยากเอาไว้สุดท้ายท้ายคลิปนะครับอันนี้เป็น เอ่อ เรดดิสนะครับเรดดิสตอนนี้มันมีหัวแล้วนะครับเริ่มมีหัวแล้วเห็นไหมครับหัวมันจะออกแบบลูกแดงๆเป็นหัวแดงนะครับตัวนี้เป็นเรดดิสหัวแดงนะครับผมปลูกก็จะมีอยู่ประมาณสี่ต้นนะครับซึ่งต้นนี้ก็คือต้นที่มันเริ่มมีหัวนะครับผมก็เอามาโชว์หน่อยเนาะมัน มีสามต้นนะครับต้นนี้ก็ เริ่มเริ่มบวมบวม บวมบวมออกมาแล้วนะครับต้นนี้ก็เริ่มแล้วนะครับแต่ต้นนี้มันมีหัวแล้วนะครับเป็นสีแดงๆแล้วต้นนี้ประมาณเกือบเกือบสามสิบวันแล้วนะครับ อ่าเกือบเกือบสามสิบวันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าต่อมาเป็น baby cos ครับผม baby cos ตัวนี้นะครับ ก็ปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะสวยเลยนะครับเนี่ยนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็น baby cos เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้สวยกว่านะ <laughs> ตัวนี้อยู่ในร่มนะครับ ตัวนี้อยู่ในร่มไม่ค่อยโดนแดดนะครับ มันก็เลยสภาพใบมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็ปลูกได้เช่นเดียวกันครับ baby cos นะครับ เป็นผักฝรั่งฝรั่งหน่อยเนาะถ้าอยากให้ดีผมว่าปลักเอ่อปลูกสลัดเนี่ยน่าจะดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยสลัดกำลังเกิดเดี๋ยวปลูกอ่าขึ้นอะไรยังไงสวยยังไง เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่า อะไรนะขึ้นช่ายนะครับ ตัวนี้เป็นขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่ายเนี่ยก็ขึ้นอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีผักชีนะครับ แต่ว่าผักชีมันยังไม่ค่อยสวย <laughs> ผักชีไม่ค่อยสวยนะครับ กำลังปลูกนะครับพูดง่ายๆนะผักผักชี แต่ว่าผักตัวนี้เป็นขึ้นช่ายเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาสวยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นช่ายนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผักทั้งหมดที่ผม ปลูกไว้ในขวดนะครับผมที่เพื่อนๆถามมาว่าเออมันปลูกผักอะไรได้บ้างนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันสามารถที่จะ ปลูกได้ทุกชนิดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยพวกกระวางตุ้งอะไรเงี้ยผักไทยเนี่ยได้หมดนะครับยิ่งถ้าเป็นผักบุ้งเนี่ยยิ่งง่ายแต่ถ้าผักบุ้งมันก็จะปลูกแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยเนาะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ค่อยสวยก็คือมันมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามัน มันดูแล้วมันไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นปลูกผักพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้เนี่ยเรดดิสเนี่ยมันจะดูสวยนะครับในขวดเดี๋ยวพอมันโตขึ้นมามีหัวสวยๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดเลยที่ผมปลูกนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาขวดมาแล้วก็ปลูกเพิ่มจำนวนนะครับ เดี๋ยวก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นการปลูกผักในขวดน้ำนะครับ โดยที่ไม่ต้องรดน้ำครับ เราเติมน้ำลงไปในขวดด้านล่างก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมส่วนวิธีการปลูกนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปก่อนๆผมได้เลยนะครับ อันนี้ผมสอนวิธีการปลูกไว้ แล้วก็วิธีการ ตัดขวดวิธีการ ทำให้ขวดเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยทำยังไงนะครับผมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะไปดูที่คลิปท้ายๆเอ้ยคลิปก่อนๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอะไรเนี่ยสามารถถามได้ที่ ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมหรือว่าเข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook นะครับแฟนเพจอีสานร่มเย็นนะครับผมผมก็จะมี Facebook ด้วยนะครับผมก็เข้าไปสอบถามช่องสอบถามได้เลยนะครับ ก็ inbox มาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ